เราจะมาทดสอบ กล้องโกโปรกันดูว่าลมขนาดนี้ กล้องโกโปรจะเอาอยู่ไหม ตอนนี้เราอยู่ที่หาดพยูนนะครับ หาดพยูนก็ติดกับหาดพาเลยอยู่กันใกล้ๆเอง เขาก็จะมีทะเลสวยๆ ช่วงนี้บรรยากาศดีมากเลย ลมแรงนะ แต่อยากรู้ว่า สำหรับกล้องโกโปรนั้นจะป้องกันลมได้ในระดับไหน ดูวิวสวยมากเลย โอ้โห สุดยอด เชียงคืนสัสสาด มีนกโฉบหาปลาด้วยนี่เนี่ย โอ้โห เจ๋งจริงๆนะฮะ นก ฉวยปลาเฉยเลย เสร็จครับ สงสัยปลาจะตาย นี่ชายหาด โอ้โห พื้นที่สวยมาก ลมแรงนะฮะ ที่นี่ก็จะมีที่นั่งเล่น ตามชายฝั่ง ก็จะเป็นชายหาดสวยๆ แต่ตรงนี้ไม่สวยเลย ใครมากินแล้วทิ้งไว้เนี่ย ไม่ยอมช่วยกันเก็บ นี่ฮะ มีห้องน้ำด้วย วันนี้ได้มีโอกาสมาเที่ยว หาดพลาครับ นัดเพื่อนๆไว้ที่นี่ เดี๋ยวสักประมาณสัก4 โมงก็จะมีเพื่อนๆมากันหลายคน ไม่รู้ว่าหลายแต่กี่คน โอ้โห ดูคันนี้มีล้อแม็กด้วย โอ้โห สาลี่ลากเรือล้อแม็ก แล้วก็มีด้านหน้า โห เป็นสแตนเลสซะด้วยนะเนี่ย สุดยอด ทำมาอย่างแข็งแรงเลยดูดิที่ลากนะฮะ แต่หูนี่เล็กไปหน่อยนะ บางนิดนึง น่าจะทำให้ใหญ่หนาอีกหน่อย จะได้แข็งแรง ตัวหูเล็กไปนิดนึงนะฮะ โอ้โห ดูซิว่า ลมขนาดนี้กล้องโกโปรจะเอาอยู่ไหม <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็วันนี้ได้มีโอกาสมาเที่ยวที่หาดพยูนอยู่ที่ จังหวัดระยองครับ มาพักผ่อนอยู่ที่นี่ ใครที่ อยู่ใกล้ๆนะฮะ ก็แวะเวียนเข้ามาทักทายได้นะครับ บ๊ายบาย